สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกับครูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูกันจะมาสอนเด็กๆเรื่อง สัตว์และประเภทของสัตว์ในตอน สัตว์มีกระดูกสันหลังค่ะ เนื้อหาจะสนุกแค่ไหนไปชมกันเลย
Think first คิดก่อนนะ
ในช่วง Think First คิดก่อนนะ ครูกันจะถามเด็กๆว่า สัตว์อะไรบ้างที่ออกลูกเป็นตัว ให้เวลาสิบวิคิดให้ได้เยอะๆนะคะเด็กๆ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ไปกันเลย ตอบกันได้ไหมคะเด็กๆ เช่น ช้าง ม้า วัว กระบือนั่นเอง สัตว์และประเภทของสัตว์ตอน สัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลังคืออะไร สัตว์มีกระดูกสันหลังคือสัตว์ที่มีโครงสร้างกระดูกภายในตัว และมีกระดูกสันหลังทำให้ร่างกายคงรูปอยู่ได้ จัดเป็นสัตว์ชั้นสูง แบ่งเป็นห้าประเภทค่ะ เด็กๆคะ มาดูสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกลุ่มที่หนึ่งนะคะ นั่นคือกลุ่มปลานั่นเองนะคะ ลักษณะสำคัญก็จะมีรูปร่างเรียวยาว ลำตัวค่อนข้างแบนค่ะ เพื่อให้มีลักษณะที่เหมาะกับการเคลื่อนไหวในน้ำ บางชนิดมีเกล็ด บางชนิดไม่มีเกล็ดนะคะ มีเส้นข้างลำตัว เป็นส่วนรับความรู้สึกสั่นสะเทือนค่ะ เราจะแบ่งปลาทั้งหมดเป็นสองชนิดนะคะ อันที่หนึ่งคือปลากระดูกอ่อน ยกตัวอย่าง เช่น ปลาฉลาม ปลากระเบน กลุ่มที่สองนะคะ พวกปลากระดูกแข็งนั่นเอง เช่นพวกปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียน ซึ่งอุณหภูมิภายในร่างกายเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิน้ำที่อาศัยนะคะ เนื่องจากว่าปลานั้นจัดเป็นสัตว์เลือดเย็นนั่นเองค่ะ การเคลื่อนที่นะคะ ปลาเนี่ยก็จะใช้ครีบและกล้ามเนื้อลำตัวเป็นการว่ายน้ำและการทรงตัวนะคะ ครีบของปลามีห้าชนิดก็คือครีบอก นะคะ ครีบท้อง ครีบหลังนะคะ ครีบบริเวณส่วนท้าย แล้วก็เรียกว่าครีบก้นนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายคือครีบหางนะคะ การหายใจนะคะ ปลาก็จะหายใจโดยใช้เหงือกนะคะ ไอ้เจ้าตัวเหงือกของปลานี่แหละก็จะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สในน้ำค่ะ ยกตัวอย่างปลาน้ำจืดก็เช่นพวกปลาช่อน ปลานิลเป็นต้นนะคะ ในปลาน้ำเค็มเช่นปลาฉลาม หมาน้ำ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มปลาเหมือนกันค่ะ อ่ะ อันนี้คือม้าน้ำก็จะเป็นปลาเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นปลากระดูกแข็งนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ นี่คือปลานิล และนี่คือปลากระพงนะคะ ส่วนนี้คือปลากระเบน นี่คือปลาหมอไทยค่ะ มาดูสัตว์กลุ่มที่สองนะคะ เป็นกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ พวกสัตว์กลุ่มนี้ ก็จะนิยมเรียกทั่วไปว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ ลักษณะสำคัญนะคะ มีผิวหนังมีต่อมเมือกนะคะ ทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นตลอดเวลา ผิวหนังก็จะเปียกลื่นอยู่เสมอ ไม่มีเกล็ดนะคะ เด็กๆ แล้วก็ ผิวหนังไม่แห้ง แล้วก็ไม่มีขนนะคะ มาดูการหายใจของสัตว์กลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษ ออกไปแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นก็คือในช่วงตัวอ่อนนะคะ ก็จะหายใจด้วยเหงือกค่ะ เมื่อโตขึ้นมาก็จะหายใจด้วยปอดและผิวหนังนั่นเองค่ะ เมื่อออกจากไข่เนี่ยก็จะมีรูปร่างคล้ายปลาเราเรียกว่าลูกอ๊อดนะคะ ที่อยู่ในน้ำ อันนี้เป็นลักษณะพิเศษของสัตว์กลุ่มนี้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จงโคร่ง กบ เขียด ปาด อึ่งอ่าง คางคก หรือว่าสลาเมนเดอร์นะคะ มาดูนี่คือกบนะคะ สลาเมนเดอร์ อันนี้เป็นสลาเมนเดอร์ที่อยู่ในถ้ำนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าลำตัวของมันก็จะเป็นสีขาว มีชื่อภาษาไทยว่าตุ๊กแกน้ำนั่นเอง อันนี้เป็นอึ่งอ่างนะคะ อันนี้เป็นปาก เด็กๆคะ ใครจะอยู่ในสัตว์กลุ่มนี้ได้เนี่ย เห็นไหมคะ ต้องมีวัฏจักรชีวิตที่มีการกลายร่างนะคะ ในช่วงวัยตัวอ่อนเนี่ยจะดำรงชีวิตอยู่ในน้ำ ดูนะคะ เมื่อวางไข่ในน้ำเนี่ย ไข่ลักษณะของไข่จะเป็นไข่นิ่มๆนะคะ ไม่มีเปลือกแข็ง เวลาคลอดออกมาหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ก็จะออกมาเป็นลูกออสนะคะ จากนั้น เจ็ดถึงสิบ สัปดาห์ก็จะเป็นลูกออสตัวแก่ ช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงที่สิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ดำรงชีวิตอยู่ในน้ำเนี่ย ก็จะมีการหายใจ ด้วย เหงือกนะคะ ต่อมาเมื่อโตเต็มวัยขึ้นมาอาศัยอยู่บนบกนะคะ พวก ยกตัวอย่างเช่นกบเหล่านี้ก็จะเริ่มหายใจด้วยปอดและผิวหนังนั่นเองค่ะ ฉะนั้น เจ้าตุ๊กแกที่อยู่ในบ้านเราจะไม่ได้อยู่กลุ่มนี้ เนื่องจาก ตุ๊กแกวางไข่บนบกนะคะ แล้วก็ไม่มีวงจรชีวิตไหนที่เป็นลูกออสเลย แต่ตุ๊กแกน้ำ ตุ๊กแกน้ำอยู่ในกลุ่มนี้ เพราะว่าเจ้าตุ๊กแกน้ำเนี่ยมันมีช่วงชีวิตที่เป็นลูกออสเช่นเดียวกับกบนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูกลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มที่สาม คือสัตว์เลื้อยคลาน ลักษณะสำคัญนะคะของสัตว์กลุ่มนี้ก็จะเป็นสัตว์เลือดเย็น ผิวหนังหนานะคะ ก็จะเห็นว่าสัตว์ในกลุ่มนี้บางครั้งเนี่ยก็จะออกมาอาบแดดกัน เช่นพวกจระเข้พวกเต่านะคะ บางชนิดเนี่ยมีกระดองแข็งหุ้มลำตัว เช่นเต่า แต่สัตว์กลุ่มนี้เนี่ยก็จะหายใจด้วยปอดนะ เราแบ่งเป็นสี่ชนิดย่อยด้วยกันตามลักษณะของรูปร่างดังนี้นะคะ เด็กๆ กลุ่มแรกคือกลุ่มงูนะคะ ลักษณะสำคัญคือไม่มีขาลำตัวยาว และไม่มีหูนะคะ ที่สำคัญไม่มีหนังตานะคะ ต่อมากลุ่มที่สองนะคะ กิ้งก่า ตุ๊กแก จิ้งจก จิ้งเหลนนะคะ ไม่รวมตัวตุ๊กแกน้ำนะคะ ครูต้องย้ำนะคะ ว่าไม่รวมตัวตุ๊กแกน้ำหรือจิ้งจกน้ำ อันนั้นอยู่คนละกลุ่มเลยนะคะ กลุ่มเหล่านี้จะมีลักษณะมีสี่ขาอาศัยอยู่บนบกนะคะ แล้วก็มีการสลัดหางทิ้งได้ เปลี่ยนสีได้นี่เองนะคะ กลุ่มที่สามในกลุ่มย่อยก็พวก จระเข้ตะโขงนะคะ ตัวเงินตัวทอง ตัวตะกรวด แล้วก็มังกรโคโมโดนะคะ ตัวนี้ ซึ่งเป็นสัตว์อาเซียนของเรา ผิวหนังของมันเนี่ยก็จะมีความหนาเหนียวนะคะ ปากกว้าง อาศัยอยู่ทั้งบนบกและในน้ำ ต่อมากลุ่มที่สี่นะคะ กลุ่มย่อยพวกนี้ก็จะเป็นพวกเต่าตะภาพน้ำนะคะ ก็จะมีกระดองแข็งหุ้มลำตัว จริงๆพวกเต่านะคะไม่มีฟันนะคะเด็กๆ แต่ว่าที่มันกัด ผักหรือว่าไม้แตกได้เพราะว่าขากรรไกรมันแข็งแรงนั่นเอง โดยมีสองชนิดนะคะ มีทั้งที่อาศัยอยู่บนบก แล้วก็อาศัยอยู่ในน้ำ ไม่ใช่ว่าเต่าทุกชนิดจะอยู่ในน้ำนะคะ ต่อมามาดูลักษณะการหายใจของสัตว์กลุ่มนี้ สัตว์กลุ่มนี้มีวิวัฒนาการอยู่บนบกใช่ไหมคะ ดังนั้นการหายใจต้องใช้อวัยวะที่เรียกว่าปอดนั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะ เช่น เจ้า อีกัวน่านะคะ สีเขียวตัวนี้นะคะ ก็เด็กๆก็จะเป็นประเภทหนึ่งของกิ้งก่านะคะ ต่อมา อันนี้คืองูนะคะ อันนี้คือเต่าบกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเต่าทะเล เด็กๆสังเกตดูนะคะ เต่าบกรู้ได้ไงว่าเป็นเต่าบกหรือเต่าทะเล เด็กๆดูที่เท้านะคะ ถ้าเต่าบกเห็นไหม จะมีเท้าลักษณะมีเล็บ แต่ว่าถ้าเป็นเต่าทะเลเขาก็จะมีขาหน้าเป็นลักษณะเหมือนไม้พาย เช่นเต่าตะนุอย่างนี้ไว้สำหรับว่ายน้ำนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะกลุ่มนี้จระเข้นะคะ เขาบอกว่าเจ้าจระเข้เนี่ยที่สังหารเหยื่อได้เพราะว่า กำลังกัดของกรามมันมีความแข็งแรง เห็นว่าสัตว์กลุ่มนี้เนี่ย ความพิเศษนอกเหนือจากผิวหนังเขาแล้วเนี่ย ก็ยังมองไปที่ กรามของฟันของสัตว์กลุ่มนี้ด้วย นอกจากจะมีกำลังกัดแบบมหาศาลบางชนิดสามารถปลดล็อกขากรรไกรได้ เช่นพวกงูนั่นเองนะคะ ต่อมาคือกลุ่มที่สี่แล้วราคาเด็กๆนี่คือสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนก หรือเราเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มสัตว์ปีกนั่นเอง แต่ทำไมระยะหลังถึงใช้ชื่อว่ากลุ่มนกนะคะ เพราะว่าถ้าใช้คำว่ากลุ่มสัตว์ปีกนะคะ ในสำหรับเด็กๆนะ เด็กๆป หนึ่ง ป สอง ป สาม เนี่ยเขามักจะรวมเขามักจะรวมพวกผีเสื้อ พวกแมลงเข้ามาด้วยซึ่งมันไม่ใช่นะคะ เนื่องจากว่าพวกผีเสื้อและแมลงเนี่ย เขาไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเอง แต่ว่าเด็กๆคะ เด็กๆจะใช้ชื่อกลุ่มนกหรือว่ากลุ่มสัตว์ปีกก็ได้ บางข้อสอบที่ระดับสูงขึ้นนะ ในระดับสอบเข้ามัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ข้อสอบ โอเน็ต หรือว่า ข้อสอบใน การแข่งขันนะคะ คุณครูก็เห็นเขาใช้คำว่ากลุ่มสัตว์ปีกเหมือนกันนะคะ แต่ให้เด็กๆรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนกหรือกลุ่มสัตว์ปีกความหมายมันคือกลุ่มเดียวกันนะคะ มาดูลักษณะสำคัญของสัตว์กลุ่มนี้นะคะ เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ มีสองขา มีปีกหนึ่งคู่นะคะ รูปร่างเพรียว ร่างกายของเขาเนี่ยก็จะปกคลุมไปด้วยขนเป็นแผง เป็นปุยนะคะ ปากก็จะมีลักษณะเป็นจะงอยแหลม ลักษณะสำคัญคือกลุ่มนี้จะไม่มีฟันนะคะ จริงๆเนี่ยที่เขาบินได้เพราะกระดูกทั่วร่างกายของเขามันเป็นรูโพรง แล้วก็กลวงทำให้มีน้ำหนักเบาจึงสามารถบินได้ แต่มันก็มีนกกลุ่มที่บินไม่ได้เช่นเดียวกัน มาดูระบบการหายใจนะคะ ระบบการหายใจเนี่ยก็จะเป็นหายใจด้วยปอด กลุ่มนี้เป็นสัตว์เลือดอุ่นแล้วนะคะ เด็กๆเป็นกลุ่มแรกที่เป็นสัตว์เลือดอุ่นเลย การเคลื่อนที่ค่ะ ก็จะเคลื่อนที่โดยการบางชนิดที่บินไม่ได้เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ด้วยการกระโดดหรือวิ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญส่วนใหญ่ก็จะเป็นบินนั่นเอง แต่ก็จะมีบางชนิดที่สามารถว่ายน้ำได้ เช่นพวกเป็ด พวกห่าน พวกหงส์นะคะ หรือว่านกเป็ดน้ำที่ว่ายน้ำเก่งๆ หรือแม้กลุ่มนี้เลยนะคะ ก็คือกลุ่มนกเพนกวินนั่นเอง นี่ก็จะว่ายน้ำเพื่อหาปลาเก่งเลย มาดูตัวอย่างกันนะคะ นี่ที่คุณครูกันบอกว่า อ่า มันว่ายน้ำเก่งนกเป็ดน้ำก็จะเห็นว่าที่เท้าของมันเนี่ยมีลักษณะเป็น เป็นเหมือนผังผืดเป็นแผงขึ้นมานะคะ ใช้สำหรับในการว่ายน้ำนั่นเอง นี่ค่ะเจ้านกเพนกวินเห็นไหมคะ จะเห็นว่าขนมันสั้นมากจริงนกเพนกวินออกลูกเป็นไข่นะคะ อันนี้คือห่านค่ะ ลักษณะเช่นเดียวกันกับเป็ดเนาะ นี่ค่ะ มาถึงนกที่บินไม่ได้นะคะ ต้องมีขาขนาดใหญ่เลย นั่นคือนกกระจอกเทศนะคะ แต่ว่าเจ้านกเนี่ยมีกำลังขาที่แข็งแรงมหาศาลนะคะ ถ้าโดนดีดขึ้นมาเนี่ย เจ็บน่าดูเลยนะคะ เด็กๆ อันนี้ แต่มันเป็นนกที่บินไม่ได้นะคะ ปัจจุบันเขาก็นำนกกระจอกเทศมาเลี้ยงเป็นฟาร์มนะคะ อ่า นี่นกสวยงามอีกชนิดหนึ่งก็คือนกแก้วนั่นเอง ต่อมากลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ ลักษณะสำคัญนะคะ ตัวเมียเนี่ยก็จะมีต่อมน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงลูกอ่อนนะคะ มีขนแบบเส้นปกคลุมตามร่างกายนะคะ มีรูหู มีใบหูชัดเจน ถ้าจะนึกถึงกลุ่มนี้นะคะ ก็นึกถึงมนุษย์นี่แหละใกล้ตัวเราที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าลักษณะสำคัญก็ต้องมีนมให้ลูกนะคะ การเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ด้วยการเดินการวิ่ง หรือว่าการกระโดดหรือว่ายน้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าการหายใจเนี่ยพวกเราก็จะหายใจด้วยปอดกันนะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมีมากมายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตุ่นปากเป็ด พยูนนะคะ หลายคนก็จะโดนข้อสอบหลอกพยูนเนาะ เพราะว่าตัวพยูนเนี่ย บางคนเอาไปไว้กับกลุ่มปลาด้วยซ้ำจริงๆไม่ใช่นะ พยูนเขาออกลูกเป็นตัวนะคะ แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ลิง อันนี้วิวัฒนาการใกล้เคียงกับมนุษย์นะคะ นี่คือตัวกินมดนะคะ เด็กๆรู้จักไหม
You can do it.
ในช่วง You Can Do It ครูการก็จะพาเด็กๆมาตามล่าหาสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ เด็กๆลองมาช่วยครูกันดูนะคะว่าสัตว์ชนิดไหนคือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังพร้อมแล้ว ไปกันเลย ดูนะคะที่ยืนมานี้ เอ๊ะ ตัวไหนคือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะ วัวใช่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นนก หรือว่าพานาเลีย อ้าว ปลา โอ้โห ปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ ถูกต้องเลย อ่า กบก็ใช่เหมือนกัน อะมีบาใช่ไหมนะ ลองยิงดู ไม่ใช่ค่ะ อะ อะมีบาเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ ไม่มีกระดูกสันหลัง อืม อันนี้คือสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งนั้นเลย แล้วก็วัว ตั๊กแตนใช่หรือไม่นะ หรือว่าดาวทะเล ดาวทะเลไม่มีกระดูกสันหลังค่ะเด็กๆ ตั๊กแตนใช่ไหมนะ ตั๊กแตนไม่ใช่ค่ะ เอ๊ะ มีอีกไหมนะ ไส้เดือนใช่หรือเปล่า ไส้เดือนไม่ใช่ค่ะ สุดท้ายค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เด็กๆคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเด็กๆอยากสนุกนะคะ ครูการก็จะส่งเกมนี้อยู่ที่ใต้ลิงก์คลิปเลยค่ะ ให้เด็กๆไปตามล่าหาสิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังนะคะ วันนี้ครูกันขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย